งัวตัวนี้อายุ
โค้งสั่ง
10 เดือนครับ 10 เดือนเป็นลูกของ SG ตอง1 SG ตอง1บวกกับแม่เป็นสายเอ็กซเรย์ครับ825แต่ว่าบัดที่นี่เขามาถอดเกิดมาเป็นสีแดงเลยครับตัวนี้
โอ้
เกิดมาเป็นสีแดงแดงเข้มแล้วมาถอดเป็นสีขาวตัวนี้ที่มีข้อดีคือเขาเป็นงัวที่มีมัดกล้ามเนื้อที่ดี
สีแดง
ลึกครับความลึกตูดเขาสิลงมากล้ามเนื้อเขาสิลงมาเกาะจากคอขามาแล้วก็เป็นงัวที่กว้าง พอสมควรครับ
สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่กับช่อง Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียงนะครับเนาะแต่ว่าเดี๋ยวบางหนาคือบ่คือบุญชูว่าซั่น มื้อนี้ป๋าโกกะได้มาทำเป็นพิธีกร ให้บุญชูนะครับมื้อนี้เนาะบ่เป็นเพิ่นจ้างมาเด้อครับขอเพิ่นมาเด้อครับเนาะมื้อนี้ป๋าโกกะอยู่กับฟาร์มนะครับอยู่แถวราชพฤกษ์นะครับอยู่กับ ฟาร์ม ยุทธศิริฟาร์มยุทธศิริฟาร์มนะครับเนาะ
ครับผม
นะครับอยู่แถวราชภัฏร้อยเอ็ดนี่นะครับเนาะ มื้อนี้อยู่กับ เจ้าของ ฟาร์มหนุ่ม รูปหล่อไฟแรงนะครับ ซึ่งบ่เป็นธรรมดาเด้ตะกี้เพิ่นทำงานอยู่ต่างประเทศพุ่นเด้ครับเนาะอยู่เมืองนอกนั่นแหละครับแต่ว่าเป็นหยังเพิ่นยังได้กลับมาเลี้ยงงัวเนาะเดี๋ยวจะหน่อยป๋าโกสิ ถามเพิ่นสู่ฟังว่าเป็นหยังเพิ่นคือได้มาเลี้ยงงัวแบบเลือดร้อยสวยงามขนาดนี้เนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็สวัสดีเป็นทางการเนาะครับบาดนี้สิมาขอถามน้องเนาะครับ
ครับผม
เป็นหยังครับ จังได้มา เลี้ยงงัวแบบเลือดร้อยแบบนี้ครับ
อันดับแรกนี่ก็คือเกิดจากความมักครับเป็นการส่วนตัว
โอ้ครับมักส่วนตัวเนาะ
มักส่วนตัวคือมักงัวอยู่แล้ว
โอ้ครับ
เจ้าของเป็นคนที่มักเลี้ยงสัตว์มักงัวอยู่แล้วครับ
ครับ
กับประกอบกับว่า คือแต่ก่อนอยู่บ้านเลี้ยงลูกผสมครับ
โอ้เลี้ยงลูกผสมก่อนเนาะ
ครับเลี้ยงลูกผสมอยู่แล้วก็เลยพ่อได้ขยับขยายพ่อ
ครับ
มาเห็นเรามักนะครับมักงัวเลือดร้อยด้วยพันธุกรรมมันแน่ด้วยตัวงัวมันแน่
โอ้ โดยจากการศึกษามามักเลยเป็นบ่ครับโอ้ครับ
มักครับก็เลยมักนะครับเลยมักโดยการเป็นการส่วนตัวก็เลยปรึกษาครอบครัวว่า
อ๋อ
เราลองเลี้ยงเบิ้งนี่เลือดร้อยเบิ้งที่แรกก็เริ่มจากหน่อยๆครับเริ่มจากโต2โต3โตมาเรื่อยๆนะครับก็เลยค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆแล้วครับ
โอ้ครับครับ นะครับ เริ่มต้นการทำฟาร์มมาได้จักปีแล้วครับเริ่มต้นเฮ็ดดีๆเลยเด้
เฮ็ด
แบบเลือดร้อยเลยนะครับ
เลือดร้อยนี่เฮ็ดอีหลีนี่ประมาณ3 ปีกว่าครับเกือบๆ4 ปี
ประมาณ3 ปีกว่านะครับโอ้ได้ขนาดนี้ก็บ่ธรรมดาแล้วครับเนาะ นะครับ จังน้องนี่ครับ ได้ข่าวว่าน้องนี่ก็สิ ไปประกวดเดินแม่นบ่ครับเดินประกวดเลยบ่ครับนี่
แม่นครับกำลังเตรียมตัวไปงานประกวดครับในฤดูกาลหน้านี่แหละครับ
นะครับ โอ้ครับ
คิดว่าจะไปเตรียมตัวไปงานประกวดฤดูกาลหน้านี่ครับตัวนี้ครับงัวตัวนี้อายุ10
โค้งสร้าง
เดือนครับ10 เดือนเป็นลูกของ SG ตอง1 SG ตอง1บวกกับแม่เป็นสายเอ็กซเรย์ครับ825แต่ว่าบัดที่นี่เขามาถอดเกิดมาเป็นสีแดงเลยครับตัวนี้
โอ้
เกิดมาเป็นสีแดงแดงเข้มแล้วมาถอดเป็นสีขาวตัวนี้ที่มีข้อดีคือเขาเป็นงัวที่มีมัดกล้ามเนื้อที่ดี
สีแดง
ลึกครับความลึกตูดเขาสิลงมากล้ามเนื้อเขาสิลงมาเกาะจากคอขามาแล้วก็เป็นงัวที่กว้าง พอสมควรครับแต่ว่ากระดูกขาดีสมส่วนแต่ว่าผมมองว่าคอ ผมยังว่ามันอยากสั่นอยู่นิดนึงโดย
สั่นนิดนึง
ส่วนตัวผมบอกว่ามันยังมีความว่า สั่นจักหน่อยก่อนครับ
บัตร
กับอยากแก้ตำแหน่งทีหลังให้มัน
โอ้ครับ
ตรงขึ้นก็นี่นะครับจากท้ายตอนหลังขึ้นมา
โอ้แก่นี่เนาะครับนี่คือจุดด้อยของเขาบัตรเขามีตัวแก่ตัวใดครับสี่มันห้าต่อไปนี่สีแกงไหน
ครับ ครับ ก็ต้องหาพอพันธุ์ที่หลังตรงๆหลังแข็งๆมาแก้นะ
ครับนี่มาแก่ตรงนี้เนาะครับหลังตรงๆแข็งๆเนาะครับ
มาแก้ตรงนี้ ครับเพราะว่าเขาเป็นงัว
ให้เงาเงากว่านี้ยังน้อยโอ้หาใหญ่ยาวลึกเงาๆตรงๆนะครับเนาะ
ยาวกว่านี้เล็กน้อยครับหลัง แมนครับ แมนครับ
นี่คือบางคนพี่น้องเกษตรกรบางคนบ่ฮู้นะครับว่า เลี้ยงเลือดร้อยเลือดร้อยนึกว่าเขาเลือดร้อยมามันสิบ่มีจุดด้อยบ่แม่นมันมีทุกตัวนะครับเลือดร้อยนี่คือจังน้องเขาเว้าให้ฟังนะครับว่าตัวนี้เป็นจังไดลักษณะแต่ละตัวนี่บ่คือกันหรือว่าความงามแต่ละคนก็บ่คือกันนะครับ
แมนครับ
เฮาสิมาเลือกหม่องไหนเฮาสิแก้จุดด้อยของเฮาเพื่อที่พัฒนาไปให้มัน ได้ตามเป้าหมายที่เฮาคิดไว้เนาะครับเนาะ
แมนครับ
นี่คือการบีดการแก้จุดด้อยของฟาร์มของเฮาเนาะครับเนาะครับ เป็นหยังเฮาจังเลี้ยงงัวแบบที่ ผ่านการประกวดมาแล้วนี่สิครับบอกแนวทางพี่น้องนะเป็นหยังคือใส่แบรนด์แบบนี้ครับแบบผ่านการประกวดมาแล้วสิไหมครับ
คืองัวนี่ผมมองว่างัวนี่งามทุกคน
โอ้ครับ
งามทุกคนงามทุกตัวแต่ว่าคือ การว่าของทุกคนกับในสายตาทุกคนมีวัวสวยทุกคนแต่ว่างามไผงามมันครับแต่เวลาเขาเฮ็ดงัวออกมาบีดงัวออกมานี่ต้องเอาไปประกวดเพื่อว่าที่ไปหาจุดเด่นจุดด้อยให้กรรมการเป็นคน
ครับงามไผงามบ้านหนึ่งสันเป็นบ่ โอ้ครับ
ติติงนะครับ
โอ้ครับ
แก้จุดเด่นจุดด้อยบางตัวของเขาเขาอาจสิมองว่าเห็นว่ามันมีข้อเสียข้อดีข้อเด่นจังไดครับไปในงานประกวดก็เพื่อให้กรรมการเพิ่นก็สิได้
โอ้ครับ
ติติงหรือว่าไปได้หาข้อจุดเด่นจุดด้อยเพิ่นก็สิได้บอกมาเฮาก็ได้มาปรับปรุงแก้ไข
ครับ
พัฒนาต่อไปนะครับ
ครับ อยู่ฟาร์มเฮาก็มีทั้งบามันขาวบามันแดงครับ ผมอยากถามว่าระหว่างบามันขาวกับบามันแดงนี่ ตัวใดมีจุดเด่นจุดด้อยต่างกันอย่างไรแล้วก็การเลี้ยงมันแตกต่างกันบ่ครับว่าสองสีนี่ครับ
คือสำหรับงัวสองสีคือมีเทากับแดงนะครับ
ครับ
สำหรับการเลี้ยงผมมองว่าก็เป็นเลี้ยงคือกันปกตินะครับแต่ว่าความที่เป็นบราห์มันเทานี่เขาสิเป็นงัวที่มีงัวความเป็นเจ้าเนื้อกว่า
อ๋อ
เป็นเจ้าเนื้อกว่า
เนื้อที่หลายกว่า
ครับเป็นเนื้อที่เลี้ยงใช้กันนี่ตัวเท่านี่สิเนื้อดีกว่าตัวแดงครับ
โอ้ครับ
งัวแดงสิเป็นงัวที่มีโครงสร้างกระดูกที่ดีขึ้นมาแต่ว่างัวเทาถ้าเลี้ยงใช้กันนะครับนี่ความเป็นงัวเทาความเนื้อตัวความเนื้อโตจะมาเร็วกว่า
โอ้เนื้อมาเร็วกว่านะครับเนื้อโอ้ครับ
เนื้อจะดีกว่ามาเร็วกว่าแล้วก็มาดีกว่าแล้วก็มีความที่เป็นว่าเนื้อที่หลายมันเป็นเนื้อบันท้ายสะโพกนะครับตัวเนี้ยเห็นว่างัวตัวเนี้ยอายุ10 เดือนเนี่ยสูงประมาณนี้แล้วก็เนื้อตัวมันสิออกมาดีนะตัว
โอ้นี่คือ
ครับแบบนี้คือความของแบบมันแมนครับพอดีของงัวเทาสิเป็นคือเนื้อตัวมันสิดีกว่างัวแดง
ข้อดีของงัวเท่าเนาะครับ ครับ เนื้อตัวเนื้อหลายกว่าวันตัวครับ
แมนครับ
เลี้ยงพร้อมกันนี่ตัวนี้สิมากกว่าเนื้อเนาะน้ำหนักหลายกว่า
แมนครับ แมนครับ
กันเลี้ยงคือกันลักษณะเดียวกันครับแต่ว่างัวแดงสีใหญ่กว่าบ่ครับที่ไหน
งัวแดงก็สิเป็น
โครงสร้างสูงกว่าบ่
คือเป็นงัวส่วนมากสิเป็นงัวโครงสร้างเนื้อบ่ค่อยหลายนะครับเขาก็ต้องเอามาปรับมาแก้คือบางเทื่อก็อาจสิบางคนอาจสิเอา
โอ้โครงสร้าง
พ่อแดง
ครับ
ใส่แม่เทาเพื่อให้มันเพิ่ม
ครับ อ๋อ
เนี่ยบางคนอาจสิเอาพ่อเทามาใส่แม่แดงเพื่อที่ให้มันเพิ่มตัวเนื้อขึ้นมานะครับ
ครับ นี่คือการบีดหาจุดด้อยจุด
การบีด แมนครับ
ให้มาเป็นจุดเด่นเนาะครับง่ายๆนะครับ
แมนครับ
นี่คือลักษณะของงัวเท่ากับงัวแดงแตกต่างกันหมดเลยน้องก็อธิบายพี่น้องฟังหน่อยนะครับเนาะบัดนี้มาทั้ง น้องสาว หลาทั้งปีนะครับบัดนี้มาเบิ่งครับบัดนี้ว่าสาวหน่อยนะครับเป็นน้อยเลยบัดนี้
ตัวนี้8
เป็นยังไงมั่งเลยครับน้องนี่
เดือนครับ
8 เดือนนะครับ
ครับตัวนี้เป็นลูก SG ตองหนึ่งครับ
ครับ
SG ตองหนึ่งแม่เป็นลูกวินยายเป็นสติงเล่ครับเพราะฉะนั้นตัวนี้สิมีข้อดีของคือตัวนี้คือสิเป็นงัวที่มีกระดูก ค่อนขาที่ดี
ท่อนขาได้แม่บอกครับได้ย่าย้
กระดูก ได ฟังแม่มาครับเป็น
ฟังแม่มาเนาะกระดูกท่อนขาที่ได้ฟังแม่มา
ได้วินมาแล้วก็ได้ตำแหน่งตะโหนกของสติงเล่ก็คือยาย
วิน โอ้ ตอนนี้ย่ายเป็นสติงเล่เนาะครับเนาะ
เป็นสติงเล่ครับเป็นสติงเล่แล้วก็
โอ้นี่แหละครับคือการเอามาบวกกัน
เป็นงัวที่มีโครงสร้าง
เฮ็ดให้
ที่ดี
งัวเฮานี่ สมบูรณ์ครบถ้วนกว่าเก่าเนาะครับทุกแนวก็คือขันมองนี้ได้มาดีแล้ว
แม่นครับ ครับ
มองนี้มาดีขันเฮามาเบิ่งต่อไปว่ามีมองใดด้อยเฮาจังแก่เนาะครับจังแก่ไปครับ
แม่นครับส่วนตัวนี้ตบถึกทางคือเฮามาบีดกับพอ SG ตองหนึ่ง SG ตองหนึ่งสิเป็นลักษณะที่เป็นงัวที่เนื้อดี
ครับ
แล้วก็เป็นงัวแดงที่เนื้อดีนะครับก็เลยว่าเอามาใส่กับแม่โค้งๆเขาก็สิได้งัวที่แบบ ประมาณได้โครงสร้างที่ใหญ่ที่กระดูกขาที่ดีจากแม่จากยายมาครับแต่มาบีดใส่กับพอ
ครับ
SG ตองหนึ่ง SG ตองหนึ่งสิมักให้ลูกที่เป็นตัวเนื้อดีครับ
ครับโอ้
สิออกมาประมาณตัวนี้ผมว่า 8 เดือนครับ
นี่นะ นี่8 เดือนครับมาเบิ่งครับมาเบิ่งบ่ธรรมดานะครับนะ งัว8 เดือนครับน้องที่สิได้เตรียมประกวดอายุประมาณเท่าไหร่ก็สิไปประกวดครับนี่
ตัวนี้ก็ต้องกระเตรียมไปเรื่อยๆครับ
นี่นะที่ เตรียมไปเรื่อยๆแล้วเนาะ
ดูว่าความสมบูรณ์ของเขาครับตัวสมบูรณ์กัน
โอ้ถ้าสมบูรณ์มือใดคัน
พร้อมเบิ่งความพร้อม
พร้อมสนามกับไปเลยเนาะครับโอ้ไปเองเลยเนาะครับนี่
แมนครับผม ไปกับหมู่กับพวกนี่แหละครับ
ไปกับหมู่กับพวกเนาะครับไปทีมงานของเขาเนี่ยแล้วเนาะครับเนาะ
แมนครับ ครับผม
ไป แทบทุกสนามแล้วครับคันพร้อมเนาะครับสำหรับน้องก็ต้องแต่งตัวคันพร้อมมือใดก็ไปมือนั่นแหละเนาะครับเนาะ
ครับไปครับ แมนครับ
บัดนี้ สำหรับ เขาบีดออกมาแล้วนะครับ ตัวไหนมัน ส่วนไหนที่ว่ามันเป็นจุดด้อยของน้องตัวนี้ไหมครับจุดด้อยนะครับ
ส่วนตัวนี้ผมมองว่าสิ่งที่ต้องแก้ของเขาคือตำแหน่งชีดสะดือครับทางงัวประกวดชีดสะดือเขาอยากยาวจังหน่อยครับก็คืองัวประกวดเนี่ยกรรมการเขาสิมองสะดือที่มันเป็นตัวนี้เขาเอิ้นว่าชีดมันอยากยาวจังหน่อยครับให้มันกระชับคล้ายๆคือยังตัวเนี้ยครับ
ครับ โอ้ อ๋อครับ
ตัวนี้ที่เป็นงัวที่มีชีดกระชับที่ดีกว่าครับ
โอ้
ตัวนี้
มันเป็นอย่างสั่นตัวนี้
ครับตัวนี้มองคอแก้กันน่าจะเป็นตัวสะดือตัวชีดที่ต้องหาพอที่ชีดกระชับขึ้นมา
นี่นะครับ
เพื่อขึ้นมาแก้ให้มันชีดกระชับขึ้นมันสิได้สวยงามขึ้นในการอันนี้นะครับ
นี่นะครับ
ตัวนี้คือตัวทางแก้น่าจะเป็นประมาณนี้
นี่ก็คือ มองแก้ มองเด่นนะครับนี่คืองัว เฮ็ดไปบีดไปแก้ไปเด่นไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่านี่คือการพัฒนาสายพันธุ์ ของฟาร์มเฮานะครับก็คือ เบิ่งว่าบ่งใดดีแล้ว คงไว้ บ่งใดด้อย
แม่นครับ
เอาตัวมาแก้นะครับนี่คือ
แม่นครับผม
ฟาร์มเฮาที่พัฒนานะครับพัฒนาหรือว่าเกษตรกรพี่น้องทุกคนล่ะครับเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ เอาไปพัฒนาค่อยๆเรียนรู้ไป ตามที่เพิ่นบอกนะครับเจ้าของฟาร์มนะครับ บัดนี้ เข้าไปเบิ่งอีกตัวต่อไปนะครับเนาะตัวต่อไปก็คือ น้องนะครับมาตัวต่อไปเลยครับนะครับมือนี้ มาตัวที่สองนะครับสำหรับมือนี้ครับเอาน้องเป็นยังไงครับตัวนี้สำหรับตัวนี้ครับแนะนำน้องนะครับ
ตัวนี้นี่สิเป็นงัวที่ smooth งามในสายตาผมครับแต่ว่ายังโดยส่วนตัวยังขาดในความลึกจักหน่อยถ้าตัวนี้ครับยังความลึกจักหน่อยกับกระดูกคอขาที่อยากถ้าเป็นได้ก็คือสีแบบ
ครับ
หาพอที่เป็นกระดูกชุๆกว่านี้มาใส่นะครับแล้วก็กระดูกที่ใหญ่กว่านี้เล็กน้อยกับเนื้อตัวที่มันชุๆกว่านี้เล็กน้อยครับ
โอ้ครับครับเนาะ โอ้ครับนี่นะครับก็ได้ความรู้นะครับนี่ คือจังเนาะป๋าโกกับบ่ฮู้ว่า จังไดเพราะว่าป๋าโกบ่เคยเรื่องเลือดสูงขนาดนี้นะครับนี่เพิ่นมีหม่องแก้หม่องจุดด้อยจุดเด่นบางคนคันอยากสิฮู้ครับเพิ่นก็โทรมาหาปรึกษาเกี่ยวกับขอความรู้กับเพิ่นได้นะครับเนาะ ฟาร์มของเขาเพิ่นก็บ่ได้ปิดกันนะครับมาเบิ่งมาชมได้เลย บาดนี้
ตัวนี้นี่เป็นลูกเอ็กซเรย์ครับตัวนี้เอ็กซเรย์ 825แม่เป็นพารากอน25แม่เขาเป็นแกนแชมป์ครับตัวนี้ครับเป็นลูกสาวแกนแชมป์ครับ
โอ้ย ลูกเอ็กซเรย์ โอ้เนี่ยนะครับ กะบอกไงคือ ไอ้แนวทางของฟาร์มเพิ่นนี่คือส่วนมากสิเป็นงัวแกรนแคมนะครับไอ้ลูกเนาะลูกของมาเพิ่นสิมักแบบนี้สายประกวดนะครับสายประกวดมามันจัง
ครับเป็นงัวประกวด
พัฒนาง่ายแหละครับมีชื่อเสียงมาอยู่แล้วแม่นบ่ครับเนาะครับต่อยอดได้ง่ายแม่นบ่ครับแม่นบ่ครับ
ครับ แม่นครับมันติดต่อยอดได้ง่ายจักหน่อยครับ
ครับนี่คือแนวทางของฟาร์มเพิ่นนะครับ
ตัวนี้
สำหรับน้องนี่ได้กี่เดือนแล้วครับนี่
ได้16 เดือนครับ
16 เดือนนะครับ
ครับผมตัวนี้ 16 เดือนเดี๋ยวเตรียมไปประกวด
16 เดือน เตรียมแล้วนะครับนี่เตรียมกำลังแต่งเนื้อแต่งตัวแล้วพี่น้องเนาะกำลังแล้วครับสิเตรียมไปย่างประกวดให้พี่น้องได้
เตรียมครับ
ชมนะครับสำหรับเกษตรกรผู้ที่ ไปเบิ่งงานประกวดดูๆขันพ่อน้องนี่ก็หรือว่า เจ้าของฟาร์มนี่ก็ทักนะครับหน้าตาดีๆจังซี่ละ ก็แต่ว่ากับบ่ทอป๋าโกหรือว่าทั้งหน้าตานี่สู่ป๋าโกบ่ดอกเนาะเนาะ โอ้ครับครับมื้อนี้มาคอกนี่มาฟาร์มนี่ได้ความรู้หลายได้เบิ่งมีแต่แนวงามๆครับ เบิ่งครับขอเบิ่งไกลๆเลยครับเป็นแม่พันธุ์คักๆนี่ สำหรับเฮาเลี้ยงงัวแบบเลือดร้อยแบบนี้ ผมอยากถามน้องว่าเฮามองแนวทางการตลาดต่อไปมันเป็นยังไงครับสำหรับตลาดงัวเลือดร้อยนี่ครับคือมันเป็นยังไงครับ
ผมสำหรับผมก็ยังมองว่าก็ยังไปได้ดีในตอนนี้แต่ก็เรื่องอนาคตข้างหน้าก็ยังเพราะว่าทุกคนต่างคนต่างพัฒนา
โอ้ครับ นะครับ
ยิ่งของถ้าพัฒนาได้ที่ดีขึ้นงัวสวยขึ้นมันการตลาดผมก็ยังว่ายังไปได้เพราะว่าทุกวันนี้เวลาขอดมากับบ่พอจองนะครับ
โอ้ครับขนาดต่อไปก็คือ ไปได้อีกไกลนะครับนี่คือตลาดงัวเลือดร้อยสำหรับเพิ่นบอกให้ฟังนี่ครับนี่คือผู้เลี้ยงโดยเฉพาะเลยนะครับนี่
ยังว่าไปได้ไกล
ยังว่ายังไปได้ไกล อันบอกง่ายๆครับแม่นเทศมากกับบ่พ่อครับสิมีบ่พ่อขายบอกก็คือเนาะครับเนาะ
ครับ
พี่น้องเกษตรกรละจังว่าเฮาก็เริ่มต้นจากพัฒนาไปหน่อยไปเรื่อยๆของเพิ่นงามแล้วเพิ่นก็ยังบ่หยุดพัฒนาด้วยครับบ่หยุดพัฒนาฉะนั้นพี่น้องบ้านเฮาเกษตรกรนี่บ่ต้องเป็นห่วงเกี่ยวกับเรื่องราคานะครับคือ ถามฟังจากคำบอกเพิ่นแล้วฟาร์มใหญ่เพิ่นก็ยังว่าไปอีกไกลนะครับเนาะนะครับ
แม่นครับ
ฉะนั้นพี่น้องครับหันผู้ใด อยากสิไม่มีอาชีพเลี้ยงงัว บ่ว่าสิเป็นอาชีพหลักหรือว่าเป็นอาชีพเสริมก็เลี้ยงได้เลยครับป๋าโกได้รับคำยืนยันจากน้องเจ้าของฟาร์มเพิ่นแล้วเมื่อกี้นี่เนาะว่าไปได้อีกไกลนะครับนี่คืองัวเลือดสูงๆนะครับบาดนี้มาเบิ่งงัวหลังจากเบิ่งงัวที่เขาประกวดแล้วงัวหนุ่มงัวสาวแล้วมาเบิ่งงัวที่ตั้งท้องหรือว่าเลี้ยงลูกมันครับมา อันนี้เป็นงัว จังไดครับ บาดนี้
อันนี้เป็นงัวแม่อุ้มท้องครับตัวนี้เป็นแม่อุ้มท้องอุ้มท้องท้องได้2
อุ้มท้อง
เดือนกว่าแล้วครับตัวนี้
โอ้ท้องใน2 เดือนนะครับนี่เนาะ
ครับท้องกับพออีไล400แยกเพศครับตัวนี้ ท้องแยกเพศไว้
โอ้
ท้องได้4 เดือนนะครับ เขาเพิ่งจับลูกเขายานมไปครับก็เลยนำนม
โอ้ได้ลูกยักษ์ตัวแล้วครับนี่
ตัวนี้ลูกตัวที่3ครับ
ตัวที่3อยู่ในท้องเห็นไหมครับ
ครับผม
ตัวที่3ในท้องนะครับ
ตัวนี้เป็นลูกวินเชสเตอร์ครับ
ครับ
ตัวนี้เป็นลูกวินเชสเตอร์ ท้องกับอีไล400ครับ
ครับ
ตัวนี้
จุดเด่นของน้องตัวนี้มองไหนครับจุดเด่นเบิ่งจุดเด่นลักษณะเลยครับลักษณะเด่นเลยเด่น
ผมว่างัวตัวนี้ผมมักเขาเป็นการส่วนตัวคือเขาเป็นงัวที่มีความเป็นเจ้าเนื้อ
ครับ
แล้วก็ลึกนะครับเนื้อเหลือแต่ว่าตำแหน่งที่แก้คือตำแหน่งตะโหนกตรงนี้ที่ยังบ่ทันได้ดีพอ
เนื้อหลาย โอ้
หาพอตำแหน่งที่มาแก้ตำแหน่งตะโหนกตรงนี้มันอยากล้ำๆจักหน่อยนะครับ ตำแหน่งตะโหนกมันยังบ่สวยปานใดนะครับตัวนี้
ครับครับคันสวยมันสิมาทางนี้บ่ครับโอ้มันสิมาทางนี้
แม่นครับแม่น ครับยังต้องแก้จักหน่อย
อันนี้ มันอยากไปทางหนังหรือทางไหนโอ้ครับนี่คือ
แม่นแม่นครับ ต้องแก้จัก
หมอแก่นะครับนี่น้องนี่เนาะ
ครับ แต่ว่าข้อดีของเขาคือเขาเป็นงัวเจ้าเนื้อแล้วก็เป็นงัวที่มีน้ำนมดีในส่วน
ขอเด่นนี่เนื้อ เจ้าเนื้อดีนะครับ น้ำนมดี
เหมาะสำหรับเป็นแม่พันธุ์ตัวนี้ครับ
แม่พันโอ
เป็นงัวที่มีน้ำนมดีให้ลูกดีครับงัวแม่นี่
ครับตอนนี้ก็ ตั้งท้องอีกแล้วครับหลังจากแยกลูกไปข้าวเดียวก็ตั้งท้องไปแล้วครับ
ครับท้ อง3 เดือนครับ
โอ้ท้อง3 เดือนแล้วครับ
ครับผม
นี่ครับเบิ้งเลยครับพี่น้อง
งัวถ้าเป็นงัวแม่ให้นมแม่ให้บ่เฮาก็บ่ได้เลี้ยงแบบให้มันอ้วนหลายนะครับก็เลี้ยงกลางๆเลี้ยงทรง
อ๋อครับ ขันท้องแล้วคือน้องเขาที่อ้วนอัตโนมัติเป็นบ่
ๆมันก็กินแน่มันก็บ่ค่อยผอมครับแม่แต่อ้วนเฮาก็เลี้ยงแบบ
อ๋อมันก็อ้วนแล้วเป็นบ่ครับ
กินหญ้ากินฟางอาหารข้นเสริมนิดหน่อยครับคันตัวใดที่มันบ่ทันได้อ้วนหลาย
ครับ นี่เพิ่นก็บ่ได้ให้กินอาหารกระดอกกระเดียแบบนึกว่าฟาร์มใหญ่งัวแพงสิให้กินคักๆได้บ่แม่นเด้อครับพี่น้องเขาก็เพิ่นก็เบิ่งบ่ต้องกินหลายคันท้องมันก็สิอ้วนไปเองเนาะครับแต่ว่าสำหรับน้องที่เขาประกวดก็ต้องเบิ่งเนาะครับว่า
แม่นครับ ดูแลดีเป็นพิเศษ
ดูแลเป็นพิเศษเนาะครับ
ครับผม
นะครับน้องที่เขาประกวดก็คือแม่ตั้งท้องสิเพิ่นก็บ่ค่อยได้ให้อิหยังหลายก็คือกินฟางแหน่กินหญ้านิดหน่อยให้อาหาร
แม่นครับ
ก็บ่ต้องเสริมหลายเลยครับเนาะครับนี่คือลักษณะวิธีการเลี้ยงงัวเลือดสูงๆเวลาน้องเขาท้องเนาะครับเฮ็ดปฏิบัติจังซี่เนาะครับนี่ครับ ครับ งัวในฟาร์มเฮานี่นะครับเขาเคยเอาไปประกวดสนามไหนมาแน่นะครับเนาะ
อ๋อจังตัวแดงเมื่อกี้นะครับตัวแดงก็ที่เป็น
ยังจากตัวอย่างครับ ครับ
งัวที่ไปประกวดเมื่อ ปลายปีที่แล้วครับอยู่บุรีรัมย์ อยู่บุรีรัมย์ครับตัวแดงเนี่ยตัวนี้ครับเป็นงัวที่ไปประกวดมาอยู่บุรีรัมย์ครับ สนามที่แล้วไปบุรีรัมย์ส่วนตัวนี้เอาไปแต่ว่าเขาตกตาชั่งครับน้ำหนักเกิน
โอ้น้ำหนักเกิน
กำหนดเกินตาชั่งเพราะว่าใหญ่เกินก็เลยไม่ได้ลงประกวดครับแต่ว่าส่วนตัวนี้นั่นเอาไปอยู่ในเกณฑ์ครับก็เลยได้ประกวดครับตัวนี้
นี่ครับบุรีรัมย์เนาะครับเนาะ
ครับบุรีรัมย์สิ่งที่กรรมการเขา ติติ่งมาตัวนี้ก็คือมีส่วนโตที่ กระดูกยังบ่ทันได้ใหญ่ปานใดแล้วก็มีตำแหน่งหลังที่อ่อนนิดนึงครับหลังจากกระดูกที่อ่อนนิดนึงกรรมการที่เพิ่น
อ๋อ
ได้ให้คำติชมมาหรือว่าให้คำมา แก้ไขปรับปรุงในรุ่นลูกนะครับ
ครับ
ที่ส่วนที่แก้ไขก็คือประมาณนี้ครับที่แก้ในส่วนหลัง ส่วนหลังที่ยังไม่ได้แข็งมากพอกับที่มีหลังตะหนกที่ตำแหน่งยังหลังยังแบบบ่แข็งปานใดนะครับ ตัวนี้
ครับนี่แหละคือการไปประกวด เขาได้แนวทางจะได้ ในการเอางัวไปประกวดแล้วกลับมาเฮ็ดอย่างกับงัวเขาเนี่ยครับ
ย้ำกลับมาคือก็เอาต้องเอาคำที่กรรมการเพิ่นให้คำแนะนำคอมเมนต์มาเฮามาปรับปรุงแก้ไขของเฮาอีกต่อไปนะครับว่างัวเฮาเป็นในลักษณะที่ว่าที่ต้องมีการแก้ไขแบบใดแบบใดนะครับ
โอ้คอมเมนต์มาเนาะครับเนาะ ครับนี่คือประโยชน์ที่เอางัวไปเดินสายประกวดแล้วก็ได้รับคำ ติติงหรือว่าคอมเมนต์จากคณะกรรมการเนาะครับแล้วก็มาพัฒนางัวเฮา ก็ตามที่เพิ่น ได้คอมเมนต์ไว้นะครับนี่คือ วิธีการของฟาร์มเพิ่นนะครับเอาไปประกวดแล้วก็หาจุด ด้อยบางที่เจ้าของบ่เห็นกรรมการเพิ่นเห็นเพิ่นก็มา พัฒนาตามคำที่กรรมการติชมมานะครับนี่ครับนี่คือการพัฒนาบ่มีที่สิ้นสุดครับ
แม่นครับผม
ครับน้องนี่ไปประกวดที่นึงแมันบ่ครับ
ไปแต่ว่า
แต่น้ำหนักเกินดีครับ
น้ำหนักเกินครับตกตาชั่ง้เกิน
โอ ตกตาช่างเขาเรียกตกตาช่างบ่ครับ
ตกตาชั่งเกิน
เวลาที่ไปประกวดผมถามนะครับขอความรู้นิดนึงเพิ่นสั่งก่อนบ่
งัวจะชั่งน้ำหนักในช่วงจาก7 เดือนถึง14 เดือนหลัง14 เดือนจังบ่ได้ชั่งครับ
โอ้7 เดือนถึง14 เดือนนี่สั่งน้ำหนักเนาะ
ครับชั่งน้ำหนักวัดความสูงก่อนครับ
โอ้
หลังจาก15 เดือนไปขึ้นรุ่นอินเตอร์ก็คือบ่ได้ชั่งครับเพิ่นก็ปล่อยนะครับ
น้ำหนักอยู่ได้ขีดซ้ำนี่แต่ว่าขันเกินกับบ่เอา
บ่ได้ครับ
โอ้นั่นคือความรู้เลยนะครับนั่นเนาะครับ
ตอนนี้น่าจะประมาณเกือบๆ500 โลครับตัวนี้
นี่บ่ครับ
แต่ว่าตามเกณฑ์เขาตามอายุเขาอยู่แค่ประมาณ300 กิโลหรือว่า400นิดๆครับ
โอ้ใหญ่ใหญ่เกินขนาดอ้วนเกินขนาด
แม่นครับ
โอ้เนาะปัจจุบันนี่ น้องเขานี่มีเปิดจองบ่เนาะครับ
ในส่วนของเปิดจองก็คือแนวงัวแล้วก็ส่วนมากที่มีตั้งแต่หมู่พวกครับ
โอ้หมูพวกเนาะ
ออกลูกมาสู่พวกที่เขามา
สาย เดียวกันทีนะครับ
แมนครับเพิ่นที่ก็ที่เขา
เครือข่ายจังซี่แม่นบ่ครับเนาะโอ้ครับ
แมนครับเขามาแต่ก็มีอยู่ครับก็มีพอมีคันเขามาถ้าคลอดมาใหม่ก็มีส่วนมากงัวเขาบ่หลายแต่ว่าคันตัวแบ่งก็แบ่งอยู่ครับ
โอ้ครับครับนี่คือแนวทางของฟาร์มของเขานะครับบ่
แมนครับ
ได้ปิดกันอีหยังนะครับพร้อมคันผู้ใดอยากสิได้ความรู้ เลี้ยงบ่เป็นจังผมนี่ป๋าโกงสิเนาะ
ครับ
เลี้ยงงัวเลือดร้อยบ่เป็นปานใดเนาะครับผมมีแต่เลือดบ่หลายนะแต่ว่าอยากสิได้มาศึกษาหาความรู้กับน้องนี่มา หาที่ราชภัฏนี่ได้เนาะครับ
แม่นครับมาราชภัฏร้อยเอ็ด
ครับ บ้านดงกลางนะครับพี่น้องบ้านดงกลางตำบลเกาะแก้วอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะซึ่งอยู่ข้างหลังราชภัฏร้อยเอ็ดแหละครับง่ายๆนะครับเนาะ เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อห้องเบอร์ใดนะครับเนาะ
เบอร์โทรศัพท์083ครับ985 6368
นะครับตามนั้นนะครับบัดนี้ย่างไปเบิ่งเอาเบิ่งคอกต่อไปตัวต่อไปครับบัดนี้เพิ่นมีเลี้ยงจังไดเพิ่นให้อาหารจังไดมันคืองัวเฮาบ่เนาะครับ นะมาเบิ่งฟาร์มเพิ่นให้จังไดครับอาหาร สำหรับงัวเลี้ยงลูกเด้อครับบัดนี้เถิกเนาะครับนี่ลูกผู้
ลูกภูครับตัวนี้ก็ติดจองไว้แล้วครับ
ติดจองแล้วนะครับนี่พี่น้องนี่ ได้ยักเดือนแล้วครับเนี่ย
ตัวนี้ได้เดือนครึ่งครับ
เดือนครึ่งครับติดจองแล้วครับพี่น้องนี่แม่เพิ่น คุณครับ รูปรอครับรอเบิ่งครับนี่งวดในเดือนเดียวเดือนกว่าๆนะครับ
งัวผูเดือนครึ่งครับ เดือนกว่าๆครับ
เป็นลูกผู้ใดน้อครับนี่
เป็นตัวนี้เป็นลูก SG ตองหนึ่งครับแม่เป็นวินเชสเตอร์
FG จอง วินเชสเตอร์เนาะครับแม่เนาะ
ครับบวกกับ SG ตองหนึ่ง
โอ้นี่ครับ
ตัวนี้เป็นลูก SG ตองหนึ่ง
นี่นะนี่แม่เพิ่นเนาะครับเนาะ
ครับตัวนี้ส่วนตัวนี้เป็นตัวที่3ครับ
แม่เพิ่นมีลูกยักษ์ตัวแล้วครับนี่ โอ้ตัวที่สามแล้ว
ครับผม
โอ้นี่ได้ลูกสามตัวเลยนะครับนี่
ครับตัวนี้เป็นลูกที่3
ก็ นี่ลูกไส้เป็นลูกไส้ตัวที่สามแต่ว่าก็
แม่นครับ
เบิ่งยังหนุ่มๆอยู่ครับยัง ดูดีเนื้อหนัง
ครับว่า
ดูดีเลยครับ
ตัวนี้เป็นตัวที่3ครับตัวที่ 3ลูก3
โอ้ลูกสามนะครับ SG ตอกหนึ่ง
แม่นครับเป็นลูก SG ตองหนึ่งแม่เขาเป็นลูกวินครับตัวนี้แม่เป็นลูกวินครับเป็นงัวสายประกวดเป็นงัวประกวดเก่าครับตัวนี้ก็
วิน ครับ โอ้งวดประกวดด้วยกัน
หลังจากเลิกประกวดก็มาเฮ็ดเป็นแม่พันธุ์แม่บอกครับ
นี่บ่ครับประกวดเขา ประกวดแล้วนะครับนี่
ประกวดแล้วครับตัวนี้
ผ่านการประกวดมาหลายเวทีแล้วเนาะนี่เนาะ
ครับ มี6รางวัลครับตัวนี้
6 รางวัล6รางวัล 6แม่นบ่ธรรมดานะพี่น้องสำหรับงัวตัวนี้นะครับ
ครับผม แม่นครับ
ให้ลูกเพิ่นขนาดเดียนกว่าเลยก็ติดจองแล้วครับนี่ขนาดเป็นลูกผู้ชายด้วยครับนี่
ครับนี่ครับลูกเป็นลูก
นะครับ
SG ตองหนึ่งครับ
ครับติดจองแล้วครับพี่น้องเนาะ
ครับแม่ เป็นวินเชสเตอร์ครับตัวนี้ เป็นลูก SG ตองหนึ่งครับ
เบิ้งครับเบิ้งลูกที่3นะครับนี่แม่ โอ้งามรอครับร
เป็นลูก SG ตองหนึ่ง
อ
ลูกอายุเดือนครึ่งครับตัวนี้ยังไม่ถึง2 เดือนดี นี่เป็นลูก SG ตองหนึ่งส่วนแม่เป็นวินเชสเตอร์ครับตัวนี้
โอ้ครับ
เป็นงัวประกวดเก่าของเขา ยืนใกล้เลยครับนิ่งตัวนี้นิ่งครับ
โอ้เบิ้งนะครับนี่ยืนอยู่ไก่งัวลักล้านแล้วเป็นจังไดบุเป็นเขินๆจังไดบุนี่ป๋าโกก็ได้นะครับ งามอีหลีครับงามอีหลีสำหรับ ป๋าโกก็ ว่าเป็นสุดยอดแล้วเพราะว่า อยู่คอกป๋าโกนี่มันมีแต่งัวไทยขี่แกน <laughs> นะครับ นี่คือแม่ลูกนะครับ
แม่ลูกครับ
นี่คือแม่ลูกบ้านนี้เฮาสิพาไปเบิ้งงัวทองเลยครับบ้านนี้เนาะนี่แม่ลูกแล้วเฮาสิไปเบิ้งงัวทองคอกต่อไปครับ
ครับตัวนี้เป็นงัวให้นมครับประมาณซ้ำนี่ครับร่างบ่อ้วนบ่ผอมปานใดครับ
อ๋อครับจำดีเนาะ
ก็สิอยู่ในเกณฑ์ที่ร่างกาย
ควบคุมอาหารบ่ครับนี่
ก็มีเติมอาหารข้นเช้าแลงครับถ้าเป็นแม่พันธุ์จังซี่ครับก็บ่ได้ให้กินหลายถึงขนาดเพราะว่าเฮาก็
โอ้อาหารคนเสาแรงเนาะครับ บ่ให้กินหลายเนาะครับ
รอผสมนะครับเตรียมรอผสมน้ำคือกัน
ครับบัดนี้ หลังจากเบิ้ง งัวสาว งัวแม่ลูกบัดนี้มาถึง คิวงัวทองนะครับบัดนี้
นะมา
นะครับนี่งัวทองนะครับ
นะมาแล้ว
นะครับเบิ่ง
ชัดบ่
สำหรับน้องตัวนี้ซื้อไว้ไหนทองจังไหนนะครับนี่
ตัวนี้ชื่อแอนนาครับเป็นงัว
น้องแอนนา
เอ็กซเรย์8ลูกเป็นลูกเอ็กซเรย์825แม่เป็นลูกวินครับตัวนี้ครับ
ครับ
แม่เป็นลูกวินเป็นงัวกับเป็นงัวแม่เขาเป็นแกนแชมป์ครับตัวนี้
โอ
เป็นงัว้แม่เป็นแกนแชมป์แล้วก็ส่วนตัวก็เป็นเคยเดินประกวดมาก่อนแต่ตอนนี้ก็ พักท้องก็คือท้องหมดอายุประกวดก็คือเอาเขามาเฮ็ดท้องทำท้องครับลูกเขาก็คือตัวขาวตัวแรกครับ
โอ้
ตอน
นี่ ตัวแรกๆสีขาวเนี่ยเป็นลูกสาวผู้นี้เนาะครับเนาะโอ้ตัวนี้ท้องที่สองมันบ่ครับอยู่ในท้องนี่
แม่นครับเป็นลูกแม่นี่แหละ ครับครับผม
โอ้ครับ
ท้องกับล็อกสตาร์625 ได้กำลังจะเข้า8
ครับ
เดือนครับงัวตัว
โอ้ก็ 8 เดือนแล้ว
แม่นครับ สูงใหญ่ครับตัวนี้
ที่การผ่านการประกวดมาคือกันเนาะครับเนาะ
แม่น
แล้วซุมือนี่ก็มาตั้งท้องเนาะครับตั้งท้องแล้วนะครับ บาทนี้ เบิ่งนะครับนี่ไหมไอ ผมอยากรู้จักว่า งัวตั้งท้องนี่ เฮาให้อาหารจังไดเฮาให้หลายส่ำใดไหมครับผม
ตัวนี้
ย่าน
นี่บ่ได้ให้เลยครับตอนนี้บ่ได้กินอาหารคนเลยครับตัวนี้
บ่ได้กินอาหารคนเลยบ่ครับ
บ่ได้กินครับกินได้หญ้ากับฟางครับตัวนี้
โอ้กินอาหารเพราะว่าคันท้องใหญ่แล้วสิเริ่ม งดลดอาหารบ่ครับ
งดอาหารเลยครับก็เพื่อฮู้ว่าผสมติดแล้วก็ท้องขึ้นมาเฮาก็ถ้ามันร่างกายมันบ่ได้ผอมบ่ได้ซูบก็คือลดเลยครับก็คือเดี๋ยวมันก็ค่อยอ้วนขึ้นมาของมันเองตัวนี้ก็
โอ้
ลดอาหารแล้วครับบ่ได้กินเลยครับตัวนี้
โอ้หมายความว่าคันงัวท้องนี่มันสิอ้วนแบบอัตโนมัติเป็นบ่ครับ
แต่ว่า แม่นครับจังม้วนนี่
กินหยังก็อ้วนจังซี่แม่นบ่ครับ
แม่นครับจังไดก็อ้วนม้วนนี่
โอ้กินหยังก็อ้วน
บ่ค่อยผอมตัวนี้บ่ได้กินครับอาหารคนบ่ได้กิน
โอ้อาหารคนบ่ได้ไปให้เลย
บ่ได้ให้เลยครับก็คือปล่อยให้เขาอยู่จังซี่แหละก็เพื่อว่าเวลาคลอดเวลาหยังมันสิได้คลอดง่าย
มีวิตามินมีเกลือแร่หยัง
ก็มีเกลือแร่ให้กิน
มีแต่เกลือแร่เท่านั้นเนาะครับเนาะ
ครับเกลือแร่กินอาหารคนบ่ได้กินเลยครับตัวนี้
โอ้
ก็คือกินหญ้ากินฟางปล่อยกินหญ้ากินฟางธรรมดา
บาดนี้อยู่ในท้องอีหยังก็เขาบอกว่าเมื่อกี้นี่
ตัวนี้ท้องล็อกสตาร์625
ล็อกสตาร์625เนาะครับเนาะ
ครับผมตัวนี้ท้องเลยประมาณ จะเข้า8 เดือนนะครับตัวนี้ ท้องเป็นลูกเอ็กซเรย์ตัว original
โอ้ครับ
บวกกับแมวิน ตัวนี้ก็ได้ใหญ่ได้สูง
นั่นแหละครับบัดนี้หลังจากเฮาเบิ่งงัว บ่ว่าสิเป็นงัวสาว งัวแม่ลูกหรือว่างัวท้องไปแล้วบัดนี้สุดท้ายนี่ ป๋าโกก็สิถามน้องว่า มันเป็นยังไงซุมื้อนี่แนวทางการ ต่อไปก็ สิเฮ็ดจังไดต่อไปสำหรับฟาร์มเฮาสิเฮ็ดจังไดต่อไปหมายความว่าสิพัฒนาต่อไปหรือว่าสินำเขามาจากนี่บ่นำเขามาจาก ต่างประเทศที่เขาบอกสิไหมครับหรือว่าสิพัฒนาของเองสิไหมครับ
คือสำหรับผมนี่ผมว่าถ้าเฮามีแม่งัวที่เป็นแม่บอกที่ดีแล้วอ่ะ
โอ้ครับ
เฮาก็ผมส่วนตัวผมเนี่ยผมจะพัฒนาจากแม่ของเฮาเนี่ยครับแม่ที่เฮามีที่เป็นแม่บอกที่ดีขึ้นมาเนี่ยเพื่อบีดขึ้นไปให้มันตามที่เฮาต้องการนะครับเฮาเฮ็ดงัวออกมาในแนวทางเจ้าของว่าเฮามักแบบใดเฮาก็บีดออกมาให้มันเป็นแนวทางจังซั่นครับ
ครับ โอ้เฮาก็บ่ได้ต้องเอามาจากบ่องไหนเนาะต่างประเทศก็บ่ต้องเนาะครับเนาะ
ก็มีก็อยากได้น้ำมูอยู่ครับ
อยากได้คือกันเนาะครับอ๋อ
อยากได้อยู่ครับ
อยากได้ถ่ายทอดสดลงจากเครื่องบินสุวรรณภูมิเหมือนกันของเขาแม่นบ่นั่น
อยากได้คือกันด้วยครับ
เนี่ยคือทุกคนก็ใฝ่ฝันจังซั่นเบิดทุกคนแหละครับแต่ว่าตอนนี้เขาก็พัฒนาไปซะกันเนาะครับเนาะ
แม่นครับถ้ามีแม่บอกที่ดีแล้วเฮาก็ผมมองว่ามันพัฒนาง่ายอยู่กับพัฒนาต่อไปได้ครับ
ครับ นี่ก็คือ อีกข่วงชีวิตหนึ่งของ เจ้าของฟาร์มหนุ่มนะครับจังแม่นี่มันหามีผู้มักน้ำนี่ เปิดจองมาครับ
ไข่มันคลอดครับไข่มันคลอดเขามาคุย
ให้คลอดก่อนเท่านั้นเนาะครับเนาะ
แม่นครับจัง
คันท้องนี่เพิ่นบ่
บ่ค่อยเปิดจอง
เปิดจองนะครับ
แม่นครับแต่คลอดเป็นตัว
คันคลอดออกมาหู้แล้วเป็นตัวมาแล้ว
แข็งแรงสมบูรณ์
ก็สุขแข็งแรงสมบูรณ์
ครับจังว่ากัน
จังว่ากันเนาะครับนี่คือ
แม่นครับผม ม
แนวทางของฟาร์มเพิ่นนะครับ
ีแบ่งครับแต่งัวในท้องบ่งัวเฮาบ่หลายไหมครับสิบ่ค่อยได้เปิดจองในท้องแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันคลอดมาแล้วถ้ามีคนแบ่งมีคนสนใจก็แบ่งอยู่ครับ
โอ้ครับ
ก็พอแบ่งได้ครับ
บัดนี้สุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ยุทธศิริฟาร์มนะครับ
ครับผม
ครับเนาะโดยน้องยุทธพลสุทธิประภานะครับ
ครับผม
เบอร์โทรศัพท์ 083-985-6368 นี่คือเบอร์โทรเพิ่นปัญหามีอหยังติดต่อเพิ่นโทรหาเพิ่นได้เพิ่นพร้อมสิให้คำปรึกษานะครับสำหรับมื้อนี้ช่อง Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียงก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของฟาร์มมื้อนี้นะครับโอกาสหน้ามีหยังป๋าโกกับบุญชูกับสิมาขอคำแนะนำใหม่นะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ